สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ มาชม แปลงผักนะครับแปลงผักนะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกมะม่วงนะครับเพื่อนเนี่ย ดอกมะม่วง ติดแล้วนะครับต้นนี้ก็ ต้นนี้น่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะครับ ดอกม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ติดเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปชมผักกันนะครับวันนี้หนาวมากครับดู ดูหมอกลงรถ ดูหมอกลง ดูหมอกลง เออ เดี๋ยวไปดูผักนะครับกันเลยนะครับ อ่าฟังดูครับ นานผักคุณยายปลูกไว้นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นผักชีนะครับเพื่อนๆนี่ผักชีนะครับอันนี้ก็ ปลูกจะสังเกตว่ามันจะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบหรือว่า ไม่ค่อยสวยมากนะแต่เพราะว่าปลูกกินเองนะครับเพื่อนๆใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับกับน้ำหมักบางช่วงนะครับ อันนี้ผักชีผักชีไทยเนาะนี่ครับ ก็งามดูครับ นี่มาดู อันนี้ผักชี ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวนะครับเอาไว้ใส่ออมครับ โอ้ดูน้ำค้างลงยังไม่ได้ลดนะครับเพื่อนๆนี่น้ำค้างลง ต่อไปก็จะเป็น ชุดนี้ก็จะเป็นผักกาดหินนะครับผักกาดสอยผักกาดหินนะครับนี่ครับ รสชาติก็คล้ายๆกับ อ่า ถ้าเป็น อาหารญี่ปุ่นก็จะคล้ายๆวาซาบิ <laughs> มันจะหินๆครับหิน กินกับป่นปลาทูโคตรแซ่บเลยครับอันนี้อันนี้ก็ ผักกาดหินนะครับ มาเบิ่ง อีก โอ้อันนี้คุณยายปลูกไว้หลายชนิดครับ อันนี้นะครับต้นหอมนะครับต้นหอม ก็พอได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้นหอม ใส่ลาบใส่ต้ม กินกับ ป่น เกี๊ยงผักนะครับนี่แหละได้เลยนะครับ ต้นหอม ต้นหอมไอ้ต้นนี้มันเป็นบ่แม่นหอมเหมือนที่ เป็นที่นิยมนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหอมบ้านธรรมดานะ บ่แม่นหอมบัวเลื่อย หอมแบงนะครับ นี่ต้นหอม กำลังสิเป็นดอกแล้วครับบางต้นนี่ครับ อ่าส่วนมากยายก็จะ ไปผัดใส่ผัดใส่หมูนะครับให้น้องพาวนะ ส่วนมากผมก็ ถ้าต้นหอมหลายๆสิก็ เอาไปใส่ลาบไปแล้วนะครับ <laughs> แซ่บเนาะอันนี้นี่ครับอันนั้นก็เป็นสาระแหน่นะครับแปลงสาระแหน่นะครับ ฝั่งฝากเข้าไปก็เป็น อ่า มะเขือมะเขือครับมะเขืออันนี้เป็น กะเพราม่วงนะครับนี่เป็นกะเพราม่วง เป็นกะเพรา กะเพราสีม่วงเนาะนะครับ นี่ครับ กะเพราม่วงก็ สามารถ นำไปใส่เป็น อันผัดกะเพรานี่ ฉุนฉุนแซ่บนะครับนี่ครับดอกเขาจะเป็นสีม่วง ต้นกะเพราม่วง ผมชอบมากนะแต่ว่าที่บ้าน อีกที่หนึ่งปลูกไม่ขึ้นนะครับอันนี้ปลูกนี่ขึ้นง่าย เราปลูกอยู่นี่ขึ้นง่ายๆครับดอกก็จะเป็นสีม่วง ใบก็จะเป็นสี น้ำตาลเข้มนะครับ เนี่ยใบเขาจะเป็นสีนี้ เดี๋ยวไปดู แปลงถัดไปนะครับ แปลงถัดมาก็จะเป็น ผักกาดหินนะครับเพื่อนๆ เหมือนเหมือนกับแปลงโซนฝั่งโน้นนะครับแต่ว่า นี่นะจริงๆอะพวกพวกกินได้แล้วครับประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็ เป็นตังโอนะครับ แปลงเก่านะครับจะเอามาแปะนะครับ จะเอามาปลูกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งที่เด็ดนะครับที่มักที่ผมมักเลย เพื่อนๆคือ ตรงนี้มันจะเป็น ผักอันนี้เกิดขึ้นธรรมชาติหลายๆนะครับเพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อนๆผักขม ผักขมเนี่ย ลกเอาไปลวก กินกับป่นโคตรแซ่บเลย นี่ต้นมะเขือนะครับมะเขือก็เป็นมะเขือ ต้นนั้นเป็นมะเขือข้างกบ อันนี้เป็นมะเขือเปราะอันนี้เป็นมะเขือไอ้ หน่วยขาวๆนี่ครับ มะเขือเปราะ สีขาว นะครับอันนี้ก็เป็นแปลง ผักแปลงเกษตรผสมผสาน หรือว่าจะเรียกว่าแปลง แปลงผักน้อยๆนะครับ นี่ครับแปลงผักน้อยๆนะครับปลูกไว้กินในครัวเรือนนะครับเพื่อนๆครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ให้กำลังใจรับชมนะครับเพราะว่า จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th พาชมผักในวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนหลายๆเด้อครับผม วันนี้ก็ลาไปด้วยแปลง ผักนะครับวันนี้ก็สิบห้าองศา ก็ถือว่าปลูกผักได้งามอยู่ครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ